วันนี้พวกเราจะพาไปดู การไปโรงเรียน1วันของพวกเราเต็มๆกันนะครับ
อนาคตราชลวันย้อนชอชอ
ผลไม้ที่อิ่มได้ทั้งวันและทั้งโลก
ได้กินเลย กินฟ้าฟันหักเลย
อีเคแม่งเอออย่างแรง อย่างเงี้ย
ทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
เรากำลังเรียนภาษาไทยเรากำลังเรียนภาษาไทยเรากำลังเรียนภาษาไทย
คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และอาจมีคำที่ไม่สุภาพ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง วิดีโอนี้ทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ พบกับช่องหมูป่าสีชมพู เย้ วันนี้พวกเราจะพาไปดู การไปโรงเรียน1วันของพวกเราเต็มๆกันนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นนอนเราไปดูกันเลยนะ
เราก็ชนะเลิศแคร์คนสุดท้าย อีแคร์ยังไม่มา กูบอกเลยอีส้นยังไม่มา คือแบบว่า มึงมีอะไรจะพูดถึงอีแคร์ปะ กูบอกให้พูดถึงอีแคร์อี social distancing social distancing social อ้าว กูไม่ได้สมุดมา
อ้าว
แล้วส่งงานเรียบร้อยแล้วนะครู ผมส่งงาน ตรงเวลาฉันจะไปส่งงานกับออมสิน
และน้องก็ยอมเลิกเราจะไปส่งงานกันนะคะทุกคน
ไป
ไปแล้ว
เธอสวย ทุกนาทีที่เขาอะไรนะ
สัมผัส
สัมผัส
อนาคตราชลวันย้อนชอชอ
ไอ้นุ่น ตอนนี้เรากำลังจะไปเรียนศิลปะคาบ3แล้วเนาะทุกคนเนาะคือ เพื่อนก็ไม่รอเรา My friend ฉันไปไหนหรอ ผลไม้ที่อิ่มได้ทั้งวันและทั้งโลก
กัดยังไม่ได้กินเลย กินฟ้าฟันหักเลย
อินเสิร์ตมา
คุณใช้ยาสีฟันอะไรคะ
เกลืออยู่แล้วค่ะ
ไม่ได้เลยค่ะเกลืออย่างเดียวไม่พอต้องนี่ยาสีฟันตาพระอินทร์กลิ่นมะเฟืองคุณสมบัติ5คุณประโยชน์ในหนึ่งเดียวลดการสะสมของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของฟันผุนี่ค่ะ
โอ้น่าลองจริงๆ
อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะคะ
เมื่อกูขำอ่ะ ตอนที่เรามาถ่ายอ่ะอีเคแม่งเอออย่างเลยที่กัดข้าวโพดอ่ะ อย่างเงี้ย มันไม่ใช่เทคเดียวนะประมาณ10 เทค
ตอนนี้นะคะเราก็เรียนวิชาศิลปะเสร็จแล้วเรานะคะกำลังจะไปทานข้าวแล้วนะคะทุกคน
เรานั้นก็ได้กินข้าวเสร็จแล้วก็เราจะไปเนี่ยคาบบ่ายต่อไป ตอนนี้เราอยู่อาคาร1ครูให้เราไปเรียนอาคาร5โอเค กินข้าวเสร็จ
น่าจะชั้น
อิ่มมาก
น่าจะชั้น4
พูดฟังนะกินข้าวเสร็จ1จาน แบบครูเลย น้ำเปล่า1ขวด เนี่ยคือแบบว่า กูจุกมากกูอยากจุกไหมอ่ะกูต่อยอ่ะ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้าบ้าบ้า
โน้ซูมรองเท้ามาดิ
มันถีบ มันจะถีบตากล้อง
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปเรียนวิชาภาษาอังกฤษ
คุยอะไรเยอะแยะไอ้สัส
ก็ หลังจากที่เราเดินมานานจุกพอสมควรเราก็กำลังจะ
จุกจริง
เราต้องขึ้นชั้น4
ชั้นแรกๆไม่เป็นไรนะ มึงดูบันไดชั้นแรกๆนะแล้วมึงดูชั้นต่อๆไป
อะไรเนี่ยชั้น1 2
โอ้ย
ไอ้แกอีโง่
เปิดไฟเลย
นี่เราเรียนคาบสังคมอยู่นะ โอเค เรียนก่อน เดี๋ยวครูด่า อย่าบอกครูนะ เดี๋ยวครูหวังด่า
ตอนนี้นะคะเรากำลังเรียนวิชา ภาษาไทย
วิชาภาษาไทย
นี่นะครับทุกคนเรากำลังอยู่ในความวุ่นวายในคาบภาษาไทย
นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า มันงอนแล้ว
ยาทอง
แค่ไม่ได้บอกไปทำงาน
ตอนนี้เรากำลังเรียนภาษาไทยอยู่นะครับ นี่ภาษาไทย
ภาษาไทย
ภาษาไทย ภาษาไทย
1,000 1,000
ภาษาไทย
1,004 ใบ
เรากำลังเรียนภาษาไทย เรากำลังเรียนภาษาไทย เรากำลังเรียนภาษาไทย
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็เรียนวิชาภาษาไทยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
มึงอย่าเล่นเกมเศรษฐี เหนื่อย สวัสดี
ตอนนี้นะจ๊ะ
นะจ๊ะพ่อมึงสิให้ทนอีกทีก็ไม่ไหว
นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเราก็ได้เรียนพระเสร็จแล้ว
พรุ่งนี้เนี่ย
ตอนนี้เราก็กำลังเรียน
9 โมง
อังกฤษ yeah
วันพฤหัสมีคิวแล้ว
แค่เต้น dancer dancer
dancer
เต้นแค่
มา MV MV MV
No durian.
อีแกมไปเต้นตรงนู้นนี่ไปเต้นตรงนู้น นิวยอร์ก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อยู่ข้างล่างนี้ครับ <laughs> แล้วก็อย่าลืมไป follow IG Instagram แล้วก็ไปติดตามเพจ Facebook พวกเราด้วย